สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องดีเลิศประเสริฐศรีครับ อ่าวันนี้นะครับ พอดีตื่นเช้ามาไม่รู้เช้าหรือเปล่านะ มันจะบ่ายแล้ว ตื่นเช้ามา ก็มาเพิ่มพลังด้วยการหาคาเฟอีนให้กับร่างกายนะครับ เพื่อที่จะมีหัวสมองในการครีเอทีฟงานนะครับ ให้กับเพจอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเพจจริงเพจเดียวนะครับ ซึ่งวันนี้ก็ มันมีสองงานเนาะ เดี๋ยวค่อยค่อยๆปล่อยให้ดูทีละงานดีกว่า เดี๋ยวให้มาดูว่าเบื้องหลังการทำงานกราฟิกนะครับ รูปภาพนะว่ามีขั้นตอนการทำงานอย่างไรนะครับ ว่ามันมีความละเอียดลึกซึ้งเอ่อ moment แบบไหนกันนะครับ เดี๋ยวฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีอีกคลิปหนึ่งนะครับ ทุกคนจำ คิว แอนด์ เอ ได้หรือเปล่านะครับ ก็คือ คิว แอนด์ เอ นะครับ ก็คือการถามมาแล้วก็ตอบไปนะครับ ซึ่งจะเป็นคำถามจากแฟนคลับนะครับ แล้วก็น้องหมอนอินนะครับ ก็จะคัดเลือกคำถามจาก เอฟ ซี นะครับ มาให้น้องอุ๋งอิ๋งได้ตอบกัน โอเค เดี๋ยววันนี้คลิปนี้เรามาดูเบื้องหลังการทำงานเกี่ยวกับการทำงานกราฟิกเรื่องของรูปภาพกันก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันครับ นี่ครับ พอดีตื่นสายไปนิดนึงนะครับ จะมีร้านข้าวประจำนะครับ ร้านอาหารตามสั่ง แต่ข้าวหมดก็เลยจะต้องไปเดินที่ตลาดไปหาของกินก็ได้ ผัดปลาดุก แล้วก็ข้าวเหนียวสังขยากาแฟแล้วก็ไก่ปิ้งนะครับ ตื่นมา ตกใจครับว่าทำไมน้ำมันขังขนาดนี้ อ๋อ รู้ละ เมื่อคืนนี้ฝนตกไม่รู้ตัว <laughs> โอเค เดี๋ยวไปทำงานกันต่อ โอเค ตอนนี้ก็กินข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เติมพลังพร้อมที่จะลุยงานแล้วนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับโต๊ะทำงานคู่ใจแล้วนะครับ เป็นที่ทุกคนเคยเห็นในคลิปก่อนเนาะ เป็น Mac Air นะครับ MacBook Air นะครับ แล้วก็พอดีจะต่อสองจอนะครับ เวลาทำงานมันจะได้สะดวกสบายนิดนึงนะครับทุกคน ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับ ในการทำงานกราฟิกผมก็จะทำเป็นระบบระเบียบอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มีรูปสำรองไฟล์งานกราฟิกต่างๆ พร้อมที่จะใช้ได้ตลอดเวลา แบบจะทำอะไรปุ๊บ สามารถหยิบจับใช้ได้เลยนะฮะ อ่ะ มาดูบนโต๊ะกันว่ามีอะไรบ้าง บนโต๊ะก็จะรกนิดนึงเนาะครับ นี่ฮะ ก็ที่ผมบอกว่ามีจะมีสองจอนะครับ ก็จะมีพวกฮาร์ดดิสก์เก็บข้อมูลต่างๆนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ในการชาร์จแบตเตอรี่ไมค์นะครับ แล้วก็ยาดม <laughs> แล้วก็กาแฟน้ำเปล่านะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับ มันก็ มันก็จะรกๆหน่อยเนาะ เคยจัดให้มันเป็นระเบียบกว่านี้แล้ว แต่มันก็เหมือนสภาพเดิมแบบที่ทุกคนเห็นนี่แหละนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะทำไปแล้วก็บันทึกเสียงไปให้ทุกคนได้เห็นการทำงานกันนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็จะเป็น ภาพหน้าจอเนาะผมได้บันทึกเอาไว้นะครับให้ทุกคนได้เห็นขั้นตอนในการทำงานของกันนะครับ คือตอนแรกเลยนะครับผมก็จะมีใช้โปรแกรมทั้งหมดสองโปรแกรมก็คือ Photoshop กับ Illustrator คือตัวนี้นะฮะสองตัวนี้ นะครับ แล้วก็จะมีรูปนะครับ นะก็จะมีรูปธิดาลำเพลินนะครับก็จะมีรูปให้ผมได้เลือกนะครับว่า เออ เรา จะใช้เทมเพลตแบบไหนงานแบบไหนนะครับขึ้นอยู่กับ กราฟิกที่เราเลือกให้เหมาะสมนะครับเราก็มีรูปเตรียมความพร้อมไว้หมดทุกอย่างแล้วนะครับ อยู่ที่ว่าเราจะวางรูปแบบแบบไหนแบบอะไรกันนะฮะ แต่นี่นะฮะเป็นโลโก้ธิดาลำเพลินดาวรุ่งอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับที่ผมทำเอาไว้ตั้งนานแล้วนะครับ ก็ยังเก็บเอาไว้อยู่นะครับ ก็งานก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะที่จะมาใส่งานกราฟิกงานอะไรกันนะฮะทุกคนอาจจะจำรูปได้เนาะรูปนี้จะนานมากแล้วนะครับหลายเดือนแล้วนะครับก็จะประมาณนี้ก็จะมีรูปบอสนะฮะรูปคู่อะไรประมาณนี้แหละนะครับรูปไหนเด็ดๆผมก็นี่ฮะผมชอบรูปนี้ สวยคมดีนะครับแล้วก็รูปนี้ผมก็ชอบมันแบบดูเป็นแบบ ธิดาลำเพลินอะไรแบบมันดูแบบมีเสน่ห์เรื่องชุดเรื่องการแต่งหน้านะครับอันนี้ก็สวยใสนะฮะ หรือจะเป็นเซเลอร์มูนนี่เซเลอร์มูนนะครับก็มีให้หมดครบหมดทุกอย่างแต่ผมจะมีรูปนะครับที่ผมไปถ่ายมาเองนะครับ อ่าต้องหาก่อนว่าอยู่ตรงไหน <laughs> เรื่องรูปไม่ค่อยได้จัดเป็นระบบระเบียบเท่าไหร่นี่ฮะรูปที่ผม จัดมาเองนะครับแล้วก็จะมีรูปคู่อะไรลักษณะแบบนี้นะครับนี่รูปคู่นี้ยังไม่เปิดเผยนะครับยังไม่ออกสื่อนะครับเพราะว่ามันจะต้องมีอะไรนิดๆหน่อยๆนะครับเพื่อที่จะให้ เอฟ ซี ได้ตื่นตาให้ดูแค่นี้พอ <laughs> ให้ดูแค่นี้นะครับแต่ผมจะมาโฟกัสรูปชุดนี้เนาะนะฮะชุดสีส้มที่ผมไปถ่ายมานะครับ เป็นรูปที่ผมมองดูแล้วว่าอืมน้องมีเสน่ห์ สังเกตตรงแววตาน้องอ่า นะครับแววตาน้องตาน้องจะโตเป็นพิเศษนะครับเป็นเทคนิคในการแต่งหน้ามั้งอันนี้ผมคิดเองนะไม่รู้ถูกผิดทุกคนก็อย่าว่าผมแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมขอเลือกรูปก่อนที่จะมา ทำกราฟิกนะครับ ให้ได้อย่างสวยงาม เดี๋ยวขอเลือกกันนะฮะ ก็จะก็จะมาดูนะครับว่า มุมนี้ควรเป็นแบบไหนอะไรยังไงนะฮะ อืม นี่ฮะก็จะถ่ายเก็บเก็บเก็บไว้เนี่ย มันจะมีเสน่ห์น้องจะมีเสน่ห์ของน้องอยู่นะครับนี่นี่นะครับภาพภาพมันอาจจะมืดหน่อยเนาะนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเรามาปรับแสงปรับความชัดปรับความฟุ้งอะไรเนี่ยเดี๋ยวมันก็ จะดูดีเองอ่าอันนี้ยิ้มแบบฉีกฉีกเลยนะฮะยิ้มแบบฉีกเลยนะครับ อืม <laughs> ภาพหลุดนิดหน่อย <laughs> กับพี่ช่างแต่งหน้า โอเค ผมน่าจะเลือกภาพภาพนี้แหละครับ มันดูแบบอาร์ตดีนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาตกแต่งภาพกันสักเล็กน้อยนะครับ เพื่อให้ได้งานที่ perfect มากยิ่งขึ้นนะครับทุกคน นี่นะครับ ได้ภาพมาแล้วเปิดในโปรแกรม Photoshop ก็จะเร่งแสงสว่างให้นิดนึงนะครับ เพิ่ม background ว่าด้านหลังให้มัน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 มืดไปนะครับ ผมจะเพิ่มความสว่างให้กับ background ด้านหลังหน่อยๆนะฮะ อันนี้อันนี้ไม่มีหลักการนะครับ ใช้ประสบการณ์ล้วนๆนะครับทุกคน ในการทำใช้ประสบการณ์ล้วนๆเลย นี่ อ่า ฟืบ ก็ได้ประมาณนี้นะครับ ขอดูหน้าน้องหน่อยชัดๆนะครับ ซูมเข้าไป หน้าน้อง ตบนิดนึง ตบให้ดูแบบมีมิตินะฮะ นี่ ก็เริ่มได้แล้วแหละ ฟืบ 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 อ่าลด โอเค องค์ประกอบภาพรวมนะครับ มาดูพวกเงาแสงต่างๆนะครับ ในการเพิ่มเฉดสีเฉดอะไรนะฮะ ก็จะให้มันดูแบบดูมิติมากยิ่งขึ้นนะครับ นี่นะฮะ มันจะออกโทนส้มๆนะครับ อ่ะ เรื่องเงาเรื่องแสงนะฮะ ก็ปรับไปเลย ฟืบ ฟืบ นะฮะ ทุกคนงงนะ ไม่งงเนาะ นี่ฮะ อ่า เริ่มได้ที่ผมต้องการแล้วนะครับ อันนี้เป็น basic basic นะครับทุกคน basic basic ในการทำงานของผมนะครับ ตามจริงมันไปแต่งใน Lightroom ได้นะ แต่คือ Lightroom ผมมีปัญหานะครับ ผมต้องมาทำใน Photoshop นะครับ จะดึงสีสีส้มนิดนึง สีส้มนะฮะ ดึงสีส้มให้แบบดูมีมิติมากยิ่งขึ้น นี่นะ เห็นไงครับ ภาพนะฮะ นี่ อันนี้ก่อนแต่ง อันนี้หลังแต่งนะฮะ แตกต่างกันไหมครับนี่ แตกต่างกันไหมเอ่ยนะฮะ ก็จะประมาณนี้นะครับ ในการทำงานของผมนะครับ แต่ผมก็จะใส่เทคนิคอะไรอีกเยอะแยะมากมายนะฮะ เดี๋ยวทุกคนต้องติดตามกัน ในคลิปนี้แหละอะ ในคลิปนี้ อันนี้จะไม่อยากใส่เท่าไหร่นะครับ มันดูแบบ เออ ขอบดำเนาะ มันดูแบบโอเวอร์นิดนึงนะฮะ ทุกคน ก็จะเพิ่มเรื่องเฉดสีเรื่องอะไรนี่แหละครับ ประมาณนี้นะครับ อ่ะ ผมว่าได้แล้วแหละนะครับ ผมชอบแล้วแหละนะครับ มาดูภาพก่อนแต่งหลังแต่งนะครับ ก็จะประมาณนี้ โอเค พอได้แล้วก็กดโอเคไปเลย Open ไปเลย ตัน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 นี่ฮะ ภาพน้องสวยใสมีเสน่ห์นะครับ น่ารักมากๆนะครับ นี่ ว้าว ฟุ้งเป็นประกายนะครับ นวล อ่า เดี๋ยวผมจะมาเพิ่มมิติให้กับงานงานนี้นะครับ ทุกคนว่ามิติจะเป็นอย่างไร อ่า โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่ารูปที่เราทำแล้วเป็นยังไงนะครับ มาดูโดยการซูมดูนะครับ เช็ครายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับ ว่าเป็นยังไง โอเค ตอนนี้เราผมมองดูนะว่าผมจะใส่อะไรนะฮะ ผมดูสังเกตจาก background นะครับ background มันจะเป็นแบบสีแดงใช่ไหมฮะ ตรงนี้นะครับ สีฟ้า สีเหลืองนะครับ แล้วชุดออกสีส้มๆนะครับ ผมมองดูว่าผมจะเอาเอฟเฟกต์แสง flare สี สีแดงกับสีฟ้ามาให้รูปมีมิติมากขึ้นนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาใส่กันแสงเอฟเฟกต์นะครับ แสงเอฟเฟกต์ ไม่ใช่เสียงเอฟเฟกต์แสงเอฟเฟกต์มาลองใส่กัน อ่ะใส่ light หนึ่งอ่าเห็นไหมฮะ สีแดงสีฟ้าเริ่มมาแล้วนะครับ light สองฟึบอ่า light สองเริ่มมีความนุ่มนวลนะครับ แต่ผมจะปรับให้มันอ่อนลงนิดนึงนะครับ เพื่อไม่ให้กบหน้าน้องนะฮะ อยากให้ตัวน้องเด่นๆหน่อยนะฮะ นี่ตัวน้องเริ่มเด่นแล้ว โอเค สวยแล้ว แล้วใส่เอฟเฟกต์เล็กๆน้อยๆนะฮะ ให้ดูมิติมากยิ่งขึ้น นี่นะฮะ เห็นไหมครับทุกคนนะให้มีมิติมากยิ่งขึ้นนะครับ เอฟเฟกต์ตรงนี้นะครับ ผมจะทำเอาไว้แล้วนะครับ แล้วก็เอามาปรับใช้ให้งานนั้นดูดีมากยิ่งขึ้นนะครับ ลำดับสุดท้ายผมก็จะใส่แบนเนอร์นะครับ ผมจะก๊อปแบนเนอร์จากโปรแกรม Illust นะครับ แล้วก็มาวางในรูปนะครับ นี่ อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เพจจริงเพจเดียวก็จะวางไว้ตรงนี้ประมาณนี้นะครับ เพื่อให้รู้ว่านี่คือมาจากเพจของน้องอุ๋งอิ๋งนะ รูปรูปนี้อะไรประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับทุกคนครับ เห็นรูปนี้แล้วรู้สึกอย่างไรกันบ้างนะครับ ช่วยกันคอมเมนต์กันหน่อยนะครับ ซึ่งการจัดองค์ประกอบเนี่ยคือเป็นการจัดองค์ประกอบแบบง่ายๆนะครับ ไม่ยุ่งยากนะครับทำถ้าทำจริงๆนะ ถ้าผมทำจริงๆนะ ประมาณ ห้าหก นาทีก็เสร็จแล้วนะครับ เพราะว่าผมที่ผมบอกทุกคนนะครับว่าผมมีอุปกรณ์มีรูปพร้อมที่จะทำตลอดเวลานะครับ โอเคครับ ถ้าชอบรูปนี้ช่วยกันกดไลค์เยอะๆ กด Subscribe ฝากแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะฮะ ก็อยากจะเห็นอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับทุกคน เป็นไงบ้างครับ ได้เห็นเบื้องหลังการทำรูปเนาะกราฟิกแบบง่ายๆ ง่ายๆสำหรับผมนะ กันแล้วนะครับ ทุกคนรู้สึกอย่างไรบ้าง มันจะมีคอมคอมเมนต์หนึ่งนะครับ คอมเมนต์ว่าเอารูปน้องมาทำส่วนตัว ผมงงมากเลยว่า เอ้ย อะไรวะ เอารูปน้องมาทำส่วนตัว ผมก็ได้ถามกลับมาแล้วนะครับว่าให้ช่วยอธิบายหน่อยว่า เอารูปน้องมาทำส่วนตัวคืออะไรครับ คือรูปที่ผมถ่ายเองกับมือทุกๆรูปนะครับ ผมก็จะใช้เครดิตว่า อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเพจจริงเพจเดียว แต่การทำคลิปเบื้องหลังของผมนะครับ ผมก็จะลงในช่อง YouTube ดีเลิศประเสริฐศรีนะครับ แล้วก็เพจ Facebook นะครับดีเลิศประเสริฐศรีแค่นี้เองครับ ไม่ได้เอารูปมาทำส่วนตัวนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับที่มอบให้ กับดีเลิศประเสริฐศรีนะครับ หวังว่าทุกคนจะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำหน้าที่แอดมินต่อไปนะครับ ฝากทุกคนด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ